ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 40,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.31% ต่อปีนะครับ บุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีเปิดบัญชีได้ขั้นต่ำนะครับ 10,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยนะครับเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.31% นะครับเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาท ฝากเพิ่มครั้งละเท่าใด ก็ได้นะครับแต่ต้องไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินนะครับการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 1.12% ต่อปีหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 1.31 ต่อปีนะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 สิงหาคม 2568 นะครับเดือนหนึ่งเท่านั้นนะ เงื่อนไขการถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจำนวนเงินถอนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกณวันที่ถอนในอัตราต่ำสุดภาษีหักหน้าที่จ่ายบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลนะครับหักภาษีหน้าที่จ่ายตามหลักประกาศของกรมสรรพากรการลงรับอัตราดอกเบี้ยนะครับเมื่อฝากครบ 5 เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนอัตราดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์ไว้ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียก 5 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ย 1.12% หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.31% เป็นแคมเปญประจำเดือนสิงหาคม 2568 เงินต้น 40,000 ดอกเบี้ย จำนวนวันที่ฝาก 151 วันนะครับหรือ 5 เดือนดอกเบี้ยให้รับ 185 บาท 34 สตางค์อัตราดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษีให้จ่ายสำหรับบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มๆเน้นๆนะครับ สรุปเงินต้น 40,000 บาทบวกดอกเบี้ย 185 บาท 34 สตางค์เป็น 40,185 บาท 34 สตางค์รับไปเลย ก่อนจากกันนะครับกลับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.31% ต่อปีได้ใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะคลิปหน้านะครับเราทุกวีคเราจะเอามาพูดคุยกันนะครับเรื่อยๆนะจะผลัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับเงินฝากไปเรื่อยๆเพื่อดูว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ใครสนใจลองติดต่อธนาคารออมสินได้ทุกสาขาเลยทีเดียวนะครับไปที่สาขาธนาคารออมสินใกล้บ้านคุณง่ายๆสะดวกรวดเร็ว ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ